คุณพร้อมจะชมโฉม Toyota Yaris ไปกับเราแล้วหรือยัง เป็นเจ้าของ Toyota Yaris ปี 2011 ง่ายๆกับเรานะคะ ป.รุ่งเรืองออโต้รถยนต์มือสองค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมีรถแฮชแบ็ก5ประตูมานำเสนอกันนะคะ ตัวนี้นะคะสีแดงสดสวยมากนะคะแฮชแบ็ก5ประตูของเราคันนี้นะคะ คือเจ้าตัวนี้เลย Toyota Yaris 5e ตัวนี้ชุดแต่ง TRD รอบคันปี 2011 นะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะโฉมหน้าเขาจะเป็นยังไงนะคะ มากันเลย คันนี้นะคะมาพร้อมกับสีแดงดุเดือดกันมากๆเลยนะคะ สีสวยสดเดิมๆจากโรงงานกันทั้งคันเลยค่ะ มาพร้อมด้วยกระจังหน้านะคะ กระจังหน้าจะมีตัวป้ายโตโยต้าโครเมียมให้เราเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้เป็นกระจังแบบรังผึ้งนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับตัวไฟสไตล์โฉบเฉี่ยวนะคะ สวยงามกันมากตัวนี้นะคะ ชุดแต่ง TRD รอบคัน มีสเกิร์ตรอบคันนะคะ ทุกอย่างเดิมๆจากโรงงานกันเลย อย่าเพิ่งไปไหนกันนะคะ ท้ายคลิปเรายังมีโปรโมชั่นให้คุณอีกมากมายนะคะ สำหรับคันนี้นะคะเราจะได้เป็นตัวไฟเลี้ยวมุมกระจกมาให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ตัวนี้จะเป็นสเกิร์ตรอบคันอย่างที่แจ้งมาเบื้องต้นนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะได้แม็กเดิมๆ TRD จากโรงงานกันไปเลยค่ะ ผิวของเขานะคะ สีสวยมากๆเลยนะคะ พร้อมด้วยคิ้วกันสาดค่ะ มาให้สีฝั่งเรียบร้อยแล้ว มาดูส่วนของด้านหลังคันนี้กันนะคะ ตัวนี้เราจะได้ไปนะคะ ตัวสปอยเลอร์หลังเดิมๆจากโรงงานมาให้เรียบร้อย ตัวนี้จะมีเป็นที่ปัดน้ำฝนด้านหลังนะคะ แล้วก็ตัวนี้ด้านหลังเปิดอย่างนี้เลยแฮชแบ็ก5ประตู ที่เก็บสัมภาระด้านหลังถือว่ากว้างขวางมากๆนะคะ ตัวเบาะด้านหลังสามารถพับปรับเข้าไปข้างหน้าเพื่อเพิ่มปริมาณการวางของสัมภาระให้เราเพิ่มขึ้นอีกด้วยเช่นกันค่ะ แล้วก็ที่สำคัญตัวนี้มีทั้งแม่แรงและยางอะไหล่อยู่กันครบเซตเลยนะคะ ด้านหลังถือว่าสไตล์ค่อนข้างโฉบเฉี่ยว มาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวด้านหลังโค้งนูนทำรูปแบบเข้ากับตัวรถได้ดี พร้อมโลโก้โครเมียมยาริสให้เราเพิ่มความสวยงามของตัวรถให้เราอีกเช่นกัน แล้วก็ตัวนี้นะคะ มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 ให้เรา แล้วไฟทับทิมสองข้างเพิ่มความโดดเด่นของตัวรถให้เราอีกด้วยเช่นกัน แล้วก็จะได้เป็นคู่ท่อ TRD แท้ๆเลยนะคะ ก็ตัวนี้จะมาพร้อมกับเซ็นทรัลล็อกให้เราเรียบร้อยแล้ว กระจกเป็นกระจกออโต้นะคะ ปรับขึ้นลงง่ายสะดวกสบายมากๆ ในส่วนของตัวคอนโซลด้านในนะคะ ตัวนี้จะมีที่วางแก้วให้เราเรียบร้อยแล้วนะคะ ถือว่า VIP ขึ้นมา แล้วก็จะเป็นตัวพับกระจกนะคะ ซ้ายขวามาให้เราเรียบร้อยแล้ว ตัวพวงมาลัยของเขาจะเป็นพวงมาลัย3ก้านเป็นพวงมาลัย power นะคะ มาดูคอนโซลกลางของเรานะคะ ตัวนี้เรือนไมล์จะได้อยู่ตรงกลางของคอนโซลเลยนะคะ ถือว่าเป็นโฉมปี 2011 ที่เขาให้เรามาแบบนี้เลย ตัววิทยุของเขาจะรองรับ FM AM CD MP3 เรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนตัวแอร์จะเป็นแอร์แบบปรับมือนะคะ เนื่องจากคันนี้นะคะเป็นชุดแต่ง TRD พิเศษมาจากโรงงาน ตัวเบาะของเขาก็เลยได้เป็นเบาะจากโรงงานเดิมๆเลยค่ะ ตัวนี้จะมีเป็นด้ายปักนะคะของ TRD สีขาวนะคะ ตัดกับลายเบาะสีดำเทาทำให้รถดูสวยขึ้นอีกค่ะ สำหรับแฮชแบ็กคันนี้นะคะ ที่นั่งโซนด้านหลังก็ถือว่าค่อนข้างกว้างนะคะ ตอบโจทย์ประโยชน์ใช้สอยได้หลายอย่างเลยนะคะสำหรับคันนี้ตัวเบาะด้านหลังที่เรานั่งสามารถพับราบมานะคะ ให้เราวางสัมภาระได้อีกด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะ สามารถดึงปรับพับมาได้เลยค่ะ ถ้าสมมติมีคนนั่งเราก็พับกลับไปที่เดิมได้เช่นกันนะคะ สะดวกสบายมากๆเลยค่ะ มาดูกันเลยค่ะ ตัวนี้นะคะจะได้เป็นเครื่องเดิมๆจากโรงงานเครื่อง 1,500 VVTi ให้เราเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวเครื่องของเขานะคะดูได้เลยค่ะ สภาพนี่คือดีการันตีได้ค่ะคันนี้นะคะน็อตไม่มีขยับนะคะ ตัวนี้ฝากระโปรงทุกอย่างนะคะ เดิมๆจากโรงงานเลยค่ะ ค่ะย้ำกันอีกรอบนะคะสำหรับคันนี้ Toyota Yaris นะคะ เครื่อง 1.5 E TRD ปี 2011 นะคะ คันนี้เลยราคาอยู่ที่ 269,000 บาทนะคะ ผ่อนต่อเดือนแค่ 5,000 บาทนะคะ ตัวนี้ลดราคาพิเศษให้ไปเลย 20,000 บาทนะคะ เหลือ 249,000 บาทนะคะสำหรับใครที่สนใจยังไงนะคะ ติดตามเราได้นะคะ ติดตามเราได้นะคะ ที่ ป.รุ่งเรืองออโต้รถยนต์มือสองตามด้านล่างนี้เลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะต้องกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย